ท่านผู้ชมครับวิเคราะห์การเมืองปีนี้เนี่ยถ้าไม่พูดถึงเรื่องการเลือกผู้ว่ากทมการวิเคราะห์ปีนี้และรายการนี้จะไม่สมบูรณ์ผมกำลังบอกว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยมันมีผลกระทบต่อการเมืองระดับชาติมากมีการยืนยันทั้งทางพลเอกประยุทธ์และก็พลเอกประวิตรว่าปี 2565 มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมพลเอกประยุทธ์พูดถึงขนาดว่าอีก 4-5 เดือนเองมั้งไม่น่าจะเป็นไปได้ท่านผู้ชมอาจจะมีการเลือกตั้งสกสมาชิกสภากทมก่อนแต่ผู้ว่ากทมนั้นคงจะต้องเลื่อนต่อไปจนกว่าสถานการณ์ของพรรคพลังประชารัฐจะดีขึ้นที่ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นหมายถึงว่าไงท่านผู้ชมหมายถึงคะแนนนิยมล่าสุดเลือกตั้งพรุ่งนี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก็จะมาทันทีและมาแบบชนะขาดด้วยนะเลือกวันไหนก็แพ้วันนั้นเพราะคะแนนนิยมชัชชาตินั้นเวลาผ่านไปยิ่งผ่านไปยิ่งแรงขึ้นและที่สำคัญเวทีเลือกตั้งกทมมันสะท้อนภาพของเวทีระดับชาติให้เห็นได้ชัดเจนคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ได้เคยบินไปหาทักษิณชินวัตรที่ดูไบขอให้พรรคเพื่อไทยอย่าส่งผู้สมัครกทมลงเพราะเขาต้องการจะลงเป็นผู้สมัครอิสระทักษิณชินวัตรก็เห็นด้วยแล้วก็สั่งมาทางพรรคเพื่อไทยว่าไม่ให้ส่งผู้ว่ากทมและนี่คือเหตุผลสำคัญที่สุดที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ต้องถอนตัวจากพรรคเพื่อไทยเหตุผลเพราะว่าคุณหญิงสุดารัตน์นั้นความเข้มแข็งของเธออยู่ที่เสียงสนับสนุนของประชาชนและจะอยู่ในพื้นที่กทมเดิมทีมีอยู่พรรคหนึ่งคุณชัชชาติเงียบหายไปหลายเดือนอาจจะเป็นเพราะว่ามีการพยายามจะผลักดันคุณชัชชาติให้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหลังจากคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ลาออกไปเพราะว่าพรรคเพื่อไทยยังขาดหัวหน้าพรรคและคุณชัชชาติก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแต่เผอิญทุกคนลืมนึกไปว่าเจ้าของพรรคเพื่อไทยคือทักษิณชินวัตรและคุณหญิงอ้อพจมานณป้อมเพชรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการปรับกระบวนทัศน์การปรับกระบวนทัพของพรรคเพื่อไทยใน 2-3 เดือนที่ผ่านมานี้ที่เอาคุณหมอชลน่านขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคและเอาอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นประธานที่ปรึกษานั้นมันพิสูจน์ชัดว่าที่คนที่วางแผนให้คุณชัชชาติมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั้นเพื่อจะให้ดูดีขึ้นนั้นก็เป็นฝันสลายไปนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณชัชชาติถึงหายไป 2-3 เดือนพอตอนหลังแล้วชัดเจนแล้วว่าตัวเองจะต้องต่อสู้ด้วยตัวเองยืนบนลำแข้งตัวเองก็เลยตัดสินใจกลับมาหาเสียงอีกครั้งหนึ่งถึงขนาดนั้นคะแนนเสียงก็ยังนำคู่ต่อสู้มากสมัยก่อนมีคู่แข่งที่พอที่จะสู้กับคุณชัชชาติได้ก็คือพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาแต่พอถอนจากทิพย์ชัยจินดาออกไปแล้วไม่ยอมลงความห่างระหว่างชัชชาติกับอัศวินขวัญเมืองที่ ลึกๆแล้วอยากจะลงแต่ยังสงวนท่าทีอยู่มากมายเห็นได้ชัดมากท่านผู้ชมครับพรรคพลังประชารัฐเดิมทีตกลงกันระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรที่จะให้สนับสนุนพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาลงสมัครอิสระแต่เกมนี้เปลี่ยนไปเพราะว่าเมื่อพลเอกประวิตรได้มอบหมายให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งผู้ว่ากทมอย่างไม่เป็นทางการก็เลยเกิดกระบวนการเทพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาทิ้งไปจากการที่ร้อยเอกธรรมนัสเรียกประชุมพวกสกสมาชิกสภากทมของสสพรรคพลังประชารัฐทุกคนแล้วบอกให้สกของสมาชิกพรรคพลังประชารัฐของสสพรรคพลังประชารัฐที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนั้นให้ลงสมัครสกในนามของพรรคพลังประชารัฐซึ่งบรรดาสส สายพรรคพลังประชารัฐนั้นไม่มีทางเลือกเพราะว่าข่าวออกมาแรงมากว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจะเป็นผู้กำหนดใครบ้างจะได้ลงสสทุกคนก็เลยต้องยอมทำตามร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสนับสนุนพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองและก็พร้อมที่จะเอาสกสายสสพรรคพลังประชารัฐทุกคนมาสนับสนุนอัศวินขวัญเมืองซึ่งอัศวินขวัญเมืองก็อาจจะลงในเป็นตัวแทนอิสระแต่ว่าในข้อเท็จจริงแล้วมีธรรมนัสพรหมเผ่าอยู่ข้างหลังอัศวินขวัญเมืองเพราะว่าทั้งสองคนมีความใกล้ชิดสนิทสนมและมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันระหว่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองอันนี้เป็นข้อเท็จจริงเบื้องหลังจริงๆเบื้องหลังจริงๆพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดามีความรู้สึกว่าถูกหักหลังเพราะว่าที่ได้รับคำมั่นสัญญาจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นก็คือว่าจะส่งพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาปรากฏว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามาแปลงสารของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือเปล่าผมไม่รู้แต่แปลงไม่แปลงไม่รู้รู้แต่ว่าสกที่สังกัดพรรคสสพรรคพลังประชารัฐนั้นรวมหัวกันเทเสียงให้กับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองตามคำสั่งของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแต่ยุทธศาสตร์นี้ก็ล้มเหลวเพราะในที่สุดแล้วพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ถูกเปิดโปงออกมาว่าแท้ที่จริงแล้วข้างหลังของพลเอกอัศวินขวัญเมืองก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลยทำให้แผนนี้เริ่มจะไม่เป็นไปตามที่ร้อยเอกธรรมนัสและนฤมลพินโยสินวัตรวางแผนเอาไว้ท่านผู้ชมเข้าใจหรือยังครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาตัดสินใจถอนตัวไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามองหน้ากันไม่ติดจนทุกวันนี้ถึงแม้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจะออกมาว่าเคารพนับถือพี่แป๊ะอยู่ไม่มีอะไรกันอันนั้นเป็นภาพออกในทางสาธารณะแต่ลึกๆแล้วไม่เผาผีกันเลยพรรคพลังประชารัฐก็เลยพยายามแก้เกมให้คนไปติดต่อผู้ว่าหมูป่าท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสถธนากรปัจจุบันเป็นผู้ว่าปทุมธานีปล่อยข่าวทางโซเชียลมีเดียและสื่อมวลชนจนทำให้ข่าวลือเหมือนจะเป็นข่าวจริงทุกคนก็พากันงงเป็นไก่ตาแตกหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าเป็นไปได้ยังไงท่านผู้ว่านรงศักดิ์ทำไมถึงคิดสั้นอย่างนั้นแต่ในที่สุดแล้วผู้ว่านรงศักดิ์ก็ลงมาสยบข่าวลือทั้งหลาย ดับฝันและความทะเยอทะยานของร้อยเอกธรรมนัสด้วยการออกมาแถลงอย่างเป็นทางการว่าไม่สนใจที่จะลงและไม่ต้องการที่จะลงตราบใดที่พรรคพลังประชารัฐยังไม่สามารถจะหาคนที่มาลงสมัครเป็นผู้ว่ากทมที่จะมีโอกาสสู้กับชัชชาติได้การเลือกตั้งในกทมก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะถ้าตัวแทนพรรคพลังประชารัฐพ่ายแพ้ให้กับชัชชาติแบบฉีกกระดาษเลยแควกอย่างเงี้ยย่อมสั่นสะเทือนต่อความเชื่อมั่นและสั่นคลอนจิตใจของคนที่ทำงานอยู่ในพรรคพลังประชารัฐตลอดจนพวกสสทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งสสในกทมที่มีโอกาสที่จะหลุดจากตำแหน่งสสในการเลือกตั้งงวดหน้าถ้ามีในปีหน้าเพราะฉะนั้นแล้วการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในปี 66 ถ้าผู้ว่ากทมเป็นชัชชาติสิทธิพันธ์และพรรคเพื่อไทยเกิดแลนด์สไลด์ได้มามากจริงๆตามคาดการณ์เอาไว้ก็จะเป็นจุดจบของพรรคพลังประชารัฐและแน่นอนที่สุดก็เป็นจุดจบของ3ป.เช่นกัน